และประชาชนจังหวัดกาญจนบุรี
58 ค่ะ
และก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนะคะดิฉัน
เกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ในพื้นที่
ผมนายพิจิตร ธีรเสถียร เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ในนามผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาเรื่องการบูรณาการงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2558 เขตระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ร่วมกันขับเคลื่อนแผนงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ อย่างเป็นรูปธรรม ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วยหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระดับเขตระดับจังหวัดและ
นายวันชัยโอสถทิพย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายสรพลเถรพัฒน์อดีตรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสมชายชาญณรงค์กุลผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
โดยจะเป็นการระดมความคิดเห็นและนำเสนอผลงานในประเด็นวิธีการขับเคลื่อนการบูรณาการงาน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวต้อนรับท่านประธานค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
รวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาจากจังหวัดต่างๆทุกท่านในวันนี้ จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ภาคตะวันตกของประเทศไทย กับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สภาพภูมิอากาศเต็มไปด้วยภูเขาป่าไม้ ไม้นานาพันธุ์ ประชากรในจังหวัดกาญจนบุรีมีอาชีพหลักในการทำการ
ค่ะ